สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 9 นะคะ กันยายน 2567 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทาง ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวให้ชัดเจนก็ทักไอดีไลน์นะคะพี่น้องคะและใครต้องการในเรื่องของตัวเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอพรนะคะธูปพ่อปู่นะคะพ่อปู่เวสสุวรรณและพ่อปู่พญานาคนะคะและก็ธูปไอ้ไก่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะ เชิญค่ะ บูชาร่วมกันนะคะบูชา ทำบุญร่วมกัน บูชาทำบุญร่วมกันนะคะ199นะคะได้19แท่งนะคะฟรีส่งค่ะพี่น้องจ๋าว่าอย่างนั้นนะโฆษณาหน่อย <laughs> นะคะใครจะ <laughs> กลางเดือนอีกแล้วนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันใครนะคะมันยังไม่มีแนวทางตัวเลขนี้ก็มาเลยนะคะ สั่งมานะเดี๋ยวคุณป้าหมอจะจัดส่งให้นะคะ พี่น้องจ๋านะว่าอย่างนั้นกัน แล้วก็ใครต้องการเรียนดูดวงนะคะ ง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอเนี่ยนะคะก็ทักไอดีไลน์ค่ะจะได้ถามรายละเอียดของหลักสูตรกันว่าเรียนแบบไหนอย่างไร มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับโปรนี้แถมตำราและก็ตำราไพ่24นะคะ ให้1ชุดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ มาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันค่ะโอ้ยพี่น้องวันอาทิตย์นี่นะ ดีหลายเที่ยวแล้วนะคะ โดยเฉพาะวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ยังคงทำงานเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่เนี่ยนะคะ และก็สามารถควบคุมกิจการและก็บริวารได้เป็นอย่างดีทำบุญทำกุศลนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ และก็พี่น้องวันอาทิตย์นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ และก็อาจจะมีเกณฑ์ออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอถือว่าดวงเปิดแล้วค่ะนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยนะคะ ดีเยี่ยมเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่ขอพรก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆก็ได้ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข4 9 5 4 4 9 5 4 ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่าแบบไหน พี่น้องวันจันทร์นั้น นะคะ ช่วงนี้เนี่ยหรือในวันจันทร์เนี่ยนะคะ พี่น้องวันจันทร์ก็ระมัดระวังหน่อยหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ ดูว่าเวียงเวียงอารมณ์เป็นลมเป็นไฟ ในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะนะและก็มีปัญหามีเรื่องราวเก่าๆย้อนกลับมาให้พี่น้องวันจันทร์แก้ไข โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไม่เป็นไรค่ะ การเงินมีเข้าแต่เราไม่สามารถที่จะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยได้ เนื่องจากว่ามีรายจ่ายรออยู่แล้ว แต่ว่าสามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดี และอาจจะมีเกณฑ์เดินทาง ส่วนกิจการการงานหุ้นส่วนถือว่าดีเยี่ยมนะคะ พี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภนะคะจะหมุนกลับมาหรือเลขประจำตัวของเรานั่นเอง เลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข45แล้วก็43 45 43ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นเดซันพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอยเข้ามือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เจอคนที่ใช่ว่าอย่างนั้นหรือเกิดรักหวนก็ได้นะคะเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ถือว่าเยี่ยมเลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1926 1926ค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนจ๊ะพุธกลางวันนั้นบอกว่าให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันงานสีเทาๆก็ไม่โอเคนะคะในวันพรุ่งนี้ให้เราทำงานหนักๆลุยๆไปค่ะภาระงานค่อนข้างที่จะหนักการดูแลกิจการบริวารนะคะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและอาจจะเดินทางและเดินทางจริงๆสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันแต่ทุกการเดินทางนั้นนะคะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์และเรื่องของการทำอะไรที่ไม่โอเคนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1057ค่ะ1057ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนนั้นบอกว่ายังไงคะพุธกลางคืนบอกว่า นะคะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความอ่อนโยนอ่อนหวานในเรื่องความรักความเมตตาเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีโครงการมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานคุณพ่อคุณแม่และก็ยังมีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องใช้เงินแล้วกังวลว่ายอดเงินจะเข้ามาทันไหมเงินเข้ามาจะเหลือพอที่จะเก็บไหมนะคะอันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะนะคะเอาเรื่องที่จะเป็นก่อนเงินเข้ามาแน่บริหารจัดการเข้าหมดหาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะขอเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องนะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข47แล้วก็65 47 65ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันพฤหัสบดีเดินทางไปไหนคะไปหาหมอเหรอนะคะหรือไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งสำเร็จนะคะพี่น้องคะเนาะลงตัวพลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีมีเงินก้อนโตๆเข้ามือโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินการงานมีโอกาสเริ่มกิจการใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆได้ด้วยมีพลังมีไฟนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเริ่มเดือนใหม่ป้าหมอถือว่าดีนะคะใน8วันเกิดก็ติด1นะคะ1ดวงดีนั่นเองนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีคะดวงเปิดนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6 1แล้วก็10 61 10ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์เขารวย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 ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยนะคะพี่น้องวันศุกร์นี่หยิบได้ไพ่แบบนี้นะคะหลายเที่ยวแล้วเหมือนกันนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะโชคดีนะคะในเรื่องของกิจการเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือนะคะและก็อาจที่จะเดินทางนะคะพักผ่อนหย่อนใจนะคะชาร์จแบตนะคะเพิ่มพลังทางบวกให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะและก็มีความรู้สึกว่าใจดีใจดีเมื่อรวยก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของบริวารที่จะหยิบยืมเงินของพี่น้องวันศุกร์ละค่ะนะคะพิจารณาให้ดี เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1036 1036ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ ดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์จะเป็นแบบไหนจ๊ะพี่น้องวันเสาร์ ปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขแล้วนะคะทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาก่อนหน้านี้ปล่อยให้เงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาเป็นตัวแก้ปัญหาให้กับเราบ้างนะคะพี่น้องวันเสาร์อย่าดิ้นรนที่จะแก้ไม่อย่างนั้นและจะหนักเข้าไปใหญ่นะคะให้นอนนิ่งๆแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะคะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะก็ถ้าเป็นไปได้นะคะนอนชาร์จแบตดูแลตัวเองสักวันสองวันก็จะดีนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะแต่ว่าเรื่องเงินดีค่ะนะคะ เล็งวิธีการหาเงินมองวิธีการหาเงินหรือมองเงินอยู่นะคะพี่น้องวันเสาร์ก็จะมีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆทุกอย่างลงตัวสมบูรณ์โชคดีในเรื่องของการงานบริวารโชคลาภทรัพย์สินนะคะพี่น้องขาสรุปให้เป็นอย่างดีขึ้นไพ่ดีมาก The World ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันเสาร์แล้วล่ะค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข14แล้วก็72 14 72ค่ะพี่น้องวันเสาร์ ขอให้เฮงๆเด้อจ้าอ่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ